ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ถึงไหนละถ่ายคุยซะ
ถึงลักษณะมหาบุรุษ
ข้อที่สองไปแล้ว
ประการที่สองแล้วครับที่มีลายจักรครับ
วันนี้เนี่ย ว่าลวดไปทีเดียว3ข้อเลย
อ๋อ
เกี่ยวกับเท้า2ข้อ
ครับ
เกี่ยวกับร่างกาย1ข้อ
ครับ
เพราะว่าทั้ง3ข้อนี้เกิดจากบุญอันเดียวกัน
อ๋อ ครับ
เหมือนเรารับประทานก๋วยเตี๋ยวมันไปเป็น หูเป็นจมูกเป็นตาเป็นผมเราอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
นะ อย่างนี้ไง
ครับ
การไม่ ทำปาณาติบาต ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์เดรัจฉานและสัตว์ประเสริฐ
ครับ
มนุษย์ก็ไม่ฆ่าสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ฆ่า วางศาสตราอาวุธมีจิตใจที่เอื้ออาทรกรุณามีเมตตาจิต มีความรักและปรารถนาดีกับทุกๆคน เป็นเหตุให้ได้ลักษณะ3อย่างนี้ และเมื่อได้ลักษณะ3อย่างนี้แล้วเนี่ย จะทำให้มีอายุยืน
โอ้
แม้อยู่ทางโลก เขาบอกนี้ เมื่อไม่ฆ่าสัตว์ มีความเมตตา วางอาชญาวางศาสตรา แล้วก็มีความรักปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พอตายแล้วก็ไปสวรรค์ก่อนก็ว่างั้น ได้รับฐานะ10ประการคืออายุวรรณะสุขะ ยศอธิปไตยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันเป็นทิพย์ ลงมาเกิดได้ลักษณะทั้งสามนี้ แล้วก็จะ ถ้าอยู่เป็นฆราวาส อยู่ทางโลกก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีอายุยืนยาว ใครฆ่าไม่ตาย
โอ้
และก็ไม่มีใครจะคิดฆ่าเลย
โอ้
ถ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันใครฆ่าไม่ตาย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นอะไรก็แล้วแต่ ทำอันตรายไม่ได้ นี่ถ้าได้ลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมทดสอบดูของเรามีไหม สามอย่างนี้
ครับ
นะอันไหนวิธีนั่งทดสอบ อย่างนั้นถูกต้อง อันนั้นจะได้ดูให้มันจะๆไปเลยอย่างนั้น อย่าไปส่องให้ใครก็ดูเลยต้อง นั่งขัดสมาธิหงายฝ่าเท้าขึ้น
ครับ
นี่ลักษณะมหาบุรุษประการที่สามคือ มีส้นยาว ประการที่สี่ก็มีนิ้วยาว นิ้วเท้านะ
ครับ
และประการที่ห้าคือกายตรงเหมือนกายพรหม คำว่าส้นยาวเนี่ย ในจินตนาการเรานึกไม่ออกแล้วมันจะสวยตรงไหน
ครับ
เพราะลักษณะมหาบุรุษต้องสวย
ครับ
มีเพื่อนของคุณถาวรอยู่คนหนึ่งนะเขามีส้นพิเศษ
อืม
ไปตัดรองเท้าร้านไหนเนี่ย ตัดไม่ได้
อ๋อ
จนกระทั่งไปเจออยู่ร้านหนึ่งร้านนี้บอก โอ้ นี่ส้นนั่นน่ะยาวจัง ส้น ยาว ไม่ลื้อส้นยาว นั่นก็ ทำไมลื้อพูดงี้ ไม่ใช่นี่ส้นของพระพุทธเจ้าเลยนะ เอาตัวรอดได้นะ ตัดทุกร้านนี่รองเท้าต้องพิเศษเลยเนี่ย เพื่อนของคุณถาวรเขา แต่ส้นอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่ลักษณะมหาบุรุษ
อ๋อครับ
แต่ว่าส้นยาวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราต้องดูตรงนี้ ตอนท่านยืน
ท่านยืน
พอยืน สมมติว่าความสูงของท่านเท่ากับนิโกรไงนะ สมมติ
ครับ
เอาตั้งแต่พื้นเท้าท่านถึงจอมกระหม่อม
ครับ
แล้วก็นิโกรก็สูงเท่ากับท่านตั้งแต่ ศีรษะถึงพื้นเท้า
ครับ
ช่องไฟแต่ช่องเนี่ย ของนิโกรไม่ได้ถูกกุศลกรรมจัดแบ่งไว้อย่างดีแล้ว
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นรูปร่างของเขาสูงจริงสูงเท่ากันจริงแต่ว่าช่องไฟเนี่ย
อืม
ไม่งาม
ครับ
ตั้งแต่ส้นถึงข้อเท้าข้อเท้าถึงเข่าเข่าถึงโคนขา โคนขาถึงรักแร้ หรือเอวถึง หลุมคอจากหลุมคอถึงคาง คางถึงนั่นน่ะศีรษะข้างบน
ครับ
ช่องไฟของเขานี่มันไม่ได้เลย
อืม
แต่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่องไฟสวย ทีนี้สวยอย่างไรเนี่ยสมมติว่าท่านสูงอย่างนั้นเวลายืน แล้วท่านจะสวยสง่ามาก ที่ส้นเท้าท่านยาวเนี่ยไม่ได้ยาวมากนะ ยาวกำลังงาม
ครับ
เพราะข้อเท้าท่านสูง กว่ามนุษย์ธรรมดาหน่อยหนึ่งโดยสัดส่วนเท่ากันนะ
ครับ
นี่กำลังเทียบกับนิโกร
ครับ
นึกภาพออกไหมจ๊ะ นึกตามนะ
ครับ
ถ้ายืนกันแล้วเนี่ย เท้านิโกรกับนิโกรมาเทียบกันถ้าสูงเท่ากัน ข้อเท้าก็จะสูงเท่ากัน
ครับ
ส้นเท้าก็ยื่นออกมาเท่ากัน
ครับ
ถึงปลายเท้า แต่ถ้าความสูงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเท่ากับนิโกรอย่างนั้น ข้อเท้าของท่านจะสูงกว่าของนิโกรหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
นึกออกนะจ๊ะ
ครับ
เลยทำให้ ส้นต้องยืดออกไปนิดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็องคุลีเขาท่านยาวมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะรับกับใต้ฝ่าเท้าที่เต็ม
อ๋อ
และหลังเท้าที่ เต็ม
ครับ
เต็มไม่เห็นเส้นเลยนะ
ครับ
นูนนิดนิดแต่ไม่ใช่บวมนะ
ครับ
นูนนิดนิด
ครับ
กำลังงาม
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นตรงนั้น
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยให้นึกตรงนี้ก่อน
ครับ
ถ้าวาดภาพแล้วจะเห็นว่าสวยจริงๆสวย
ครับ
เหมือนคนใส่รองเท้าเนี่ยที่เขาทำส้น
อืม
ข้างหลังเนี่ยนึกออกไหม
ครับ
ส้นสวยๆหน่อย
ครับ
ของท่านจะออกมายาวนิดหนึ่ง นะจ๊ะไม่มาก เพราะความสูงจึงทำให้ ยาว
ยาวขึ้น
เพราะข้อเท้าสูง
ครับ
จึงทำให้มีกำลัง นะเวลา ยืนเนี่ยสามารถกระโดดได้ถึง80 ศอก
อ๋อ
ได้มีกำลังอย่างนั้นและทรงร่างกายได้สง่างาม
ครับ
ทรงร่างกายได้พึงผาย รวมทั้ง ทำให้ไอ้ความสูงเนี่ยทำให้ไอ้นิ้วก้อยเนี่ยยืดออกมาได้
อ๋อ
ปกติของเรานิ้วก้อยหดลงไปนะ
ครับ
เอาใครนิ้วก้อยยืดบ้าง มีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นนี่ทำให้นิ้วก้อยของเรามีเหมือนไม่มีนะ
ครับ
ไม่มีแรง
ครับ
มีเหมือนไม่มี
ครับ
แต่ท่านมันเสมอหมดเลย
อ๋อ
ทั้ง5 นิ้ว เพราะไอ้ความสูงของข้อเท้า กับส้นที่ยืดออกไปนิดหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นมันจึงสูงมาหน่อยหนึ่ง
ครับ
โครงกระดูกตรงนี้ก็เลยทำให้ยืด
อืม
นิ้วทุกนิ้วทั้ง5เนี่ยจึงมีกำลังพอๆกัน
ครับ
ดังนั้นเวลากระโดดหรืออะไรต่างๆจึง ไปได้ไกลและสูง
อ๋อ
แล้วก็นิ้วโป้งหัวแม่เท้า กับนิ้วชี้เนี่ยของเรานี่ นิ้วโป้งเนี่ย2 เท่าของนิ้วชี้เนี่ย
ครับ
ได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
นิ้วชี้เท้านะ
ครับ
นิ้วโป้งเท้ากับนิ้วชี้เท้าเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่า นิ้วโป้งเท้าเนี่ยใหญ่กว่านิ้วชี้เท้า2 เท่า
สองเท้าครับ
ประมาณ
ครับ
แต่ของท่านนิ้วโป้งเท้านี่ จะใหญ่กว่านิ้วชี้เท้าเนี่ย เท่าครึ่ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะสวย
ครับ
พอดีสวย คือใหญ่กว่า ใหญ่โดยสัดส่วนแล้วไม่เท่ากับ นิ้วเท้าของเราอย่างนี้นิ้วโป้งเท้านะ
ครับ
คือจะเล็กกว่านี้และเรียวแล้วก็ยาวแล้วเพราะนั้นจะสวย
อ๋อ
นี่คือลักษณะมหาบุรุษ ซึ่งทำให้ มั่นคงเท้าเป็นที่รองรับกายมหาบุรุษข้างบนเนี่ย ได้อย่างมั่นคงทีเดียว
ครับ
แล้วก็มีผลทำให้ มีอายุยืนยาว ใครทำร้ายไม่ได้อายุยืนยาวเพราะ เว้นการปาณาติบาต
อธิบายครับ
การฆ่า นะจ๊ะ มีใครเว้นการฆ่าบ้างไหนยกมือสิ ยุง ยุงอะ
ยง
เคยไหม
ไม่ฆ่าใช่ไหมครับ เคยครับ
เคยแล้วหลังจากรู้เรื่องราวแล้วเอาอีกหรือเปล่า
ไม่ครับ
คือรูปแบบแนบเนียนใกล้ๆเนี่ย ทำเป็นว่าไม่ฆ่านะมาเกาะทำไม่ฆ่าทำเป็นตาดูนะ อ้าวตาย มันวิญญาณออกจากง่ามมือไปแล้ว เนี่ยมันแนบเนียนเนี่ยมันรูปแนบเนียนเนี่ยนะ กลัวจะปาณาติบาต ยุงเกาะศีรษะก็ แนบเนียนนี่เดียวนะ อย่างนี้มีไหม ไม่แล้วนะ
ไม่เลยครับ
ไม่ยาแล้วจ้ะ ทำเป็นไม่แล้วนะ แนบเนียน ปล่อยวิญญาณออกจากร่าง อย่าไปคิดว่าการปล่อยวิญญาณไปช่วยเขาเกิดให้เขาไปเกิดพ้นจาก
ครับ
การเป็นยุงแล้วไปเกิด อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ
ครับ
เมื่อเราไม่ฆ่า และยังมีเมตตาจิตอีกเพราะนั้นเนี่ย อันที่สงส์นี้จึงทำให้เรามีอายุยืนยาว
ยื ครับ
ส่วนข้อที่ห้าคือกายตรงเหมือนกายพรหม เอ๊ะทำไมไม่ตรงให้เหมือนพระธรรมกายเลยซะก็หมดเรื่อง
อ๋อครับ
เพราะว่าลักษณะมหาบุรุษตรงนี้เนี่ย พวกฤาษีก็ไปเห็น
อ๋อ
ฤาษีก็คือพวกพรหมเก่าอะ
อ๋อ
ลงมาเกิด พอมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ไม่อยากคลองเรือน ชอบแสวงหาที่วิเวก
ครับ
ไปทำใจหยุดใจนิ่ง ได้รูปฌานสมาบัติ ได้สมาบัติ8ไปสู่พรหมโลกได้ เห็นพรหมทั้งหลายยังมีอายุยืนยาวทั้งนาน กายก็ตั้งตรงสวย และพรหมบางท่านอายุยืนเคยเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อครับ
ก็บอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเป็นมนุษย์อยู่นะ กายเนี่ยตรงก็อย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ
เพราะนั้นก็เลยทรงจำลงมาว่ากายตรงเหมือนกายพรหม
พรหม อ๋อ
คือสง่าผ่าเผย ไม่คดไม่ค้อมไม่งอ
ครับ
นี่ของเรายังงอมั่งอะไรมั่งนะ ไม่พึงผายแต่กายของท่านนี่ตรง
ครับ
ตรงทีเดียวเนี่ย แล้วเวลาเอี้ยวท่านก็เอี้ยว กำลังงามพอดี ไม่หันควับกระทั่งเส้นติดไม่ถึงขนาดนั้น มีหมออยู่คนหนึ่งนะ ก็มีคนของเราเนี่ยนักเรียนอนุบาลฝันในฝันเนี่ย เส้นมันยึดที่คอนะ ก็ไปได้รับการแนะนำให้ไปหาคุณหมอท่านนี้เนี่ย
อ๋อ
เผื่อว่าท่านจะ จัดกระดูกกระเดิกเลยเพราะท่านมีความชำนาญเรื่องกระดูก
ครับ
เพราะคอมันเอี้ยวมันเจ็บเนี่ยนอนก็ไม่ได้ หลับไม่สนิทนั่งครับปวดไปนวดมันแล้วก็ไม่หาย
ครับ
จะจัดกระดูกแล้วมันก็ไม่หาย ท่านมีชื่อเสียงมากเลยคนไข้เยอะแยะ ท่านแนะนำเลยว่า คุณจะหายจากคอไอ้ตรงนี้นะเพราะคุณอายุมากเลยนะไม่ยากหรอก เพราะกระดูกมันเสื่อมเนี่ยถ้าคุณเอี้ยวล็อกแรกแรกเหมือนตอนคุณเป็นหนุ่มนี่นะ อย่างนี้แล้วก็ปวดตลอดชาติ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็น นายกตลอด
<laughs> นายก
หรือ คนที่ มีตระกูลสูง
ครับ
ๆหรือเป็นนายพล
ครับ
จอมทัพ
ครับ
คนไข้ก็ถามนักเรียนอนุบาลถามมันแปลว่าอะไรไม่รู้เรื่อง
ครับ
ที่หมอแนะเนี่ยเอ้าอย่างนี้ไง คุณนั่งอย่างนี้นะ ตรงๆนี่นะ สำหรับคนเอี้ยวคนก็ ไปมันทั้งตัวอย่างเงี้ย แล้วเป็นฤาษีสัก7 วัน
อ๋อ
เป็นจอมพลนี่สัก7 วันพอนะ
ครับ
และกระดูกมันจะจัดเซตของมันเอง
อ๋อ
คุณไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
เนี่ยมันจะเข้าที่ของมันเองเลย
อืม
แล้วคุณจะไม่ปวดหัวไม่ต้องไปดัดกระดูกไม่ต้องไป ดัดคอไม่ต้องไปนวดไม่ต้องไปกินอยู่กินยา7 วันนั้นคุณต้องเป็นจอมพลนะ
ครับ
งี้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  เขาทำให้หลวงพ่อดู
ครับ
เนี่ยหลวงพ่อก็เลยต้องทำให้ดูเงี้ยเงี้ย7 วัน แล้วคุณเคยไปวัดธรรมกายหรือเปล่าตรงนี้
อ๋อ
นั่นแหละอย่างที่เขาสอนแหละ กายตรง
อืม
อย่างนั้นแหละแล้วเส้นยังไม่ติดที่คอ
ดำรงสติมั่น อ๋อ
นี่มันแปลกเนี่ยดีก็เลยต้องเอามาเล่า มันเป็นวิทยาทานว่าแต่ใครเส้นติดแล้วก็ให้นะอย่าลืมนะเป็นจอมพลสัก อาทิตย์หนึ่งนะไปทั้งตัวนะอยากปุ๊บไปอย่างนั้นไม่เอานะ
ครับ
วางมาดมันดีๆดีเหมือนกันนะ เอาไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ลักษณะที่ห้าเลยครับกายตรงครับกายตรง
ฮะ กายตรง
อย่างพรหม
เหมือนกายพรหม ทำให้การทำความเพียรนี้ดีเพราะเลือดลมมันเดินได้สะดวกไม่ปวดไม่เมื่อย
ครับ
และนั่งได้นานมาก
โอ้
นอกจากความสง่างาม
ครับ
สง่าผ่าเผยแล้วเนี่ย ยังจะมีผลต่อการทำความเพียรอีกด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะที่ห้า
ครับ
ที่สามก็ส้นยาว
จุดยาว
ที่สี่ก็องคุลียาว
นิ้ว ยาว
ที่ห้าก็
กายตรง
กายตรงเหมือนกายพรหม ได้ ลักษณะนี้มาจาก การ
เว้นจากปาณาติบาต
เว้นจากปาณาติบาตนะจ๊ะ
ครับ
ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ว่าจะสัตว์ประเสริฐหรือสัตว์เดรัจฉานก็แล้วแต่
เดรัจฉาน ครับ
เว้นนอกจากเว้นแล้วยังมีจิตใจที่ มีเมตตามีกรุณามีความรักและปรารถนาดี
เมตตา
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ พวกเราได้ทำกันทุกๆวันเลยที่แผ่เมตตาอะไรต่างๆแล้วเราก็เว้นการฆ่าแล้วใช่ไหมจ๊ะตอนนี้
ครับผมตอนเช้า ครับ
หรือเราจะไปซื้อปลามาทำอาหารเนี่ยเสียทรัพย์แต่อย่าเสียศีล
อ๋อครับ
หมายถึงเราไปซื้อไอ้ที่มันตายแล้ว
ครับ
เอามาหุงมาต้มมาผัดมาย่างมาปิ้งมาอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสียทรัพย์แต่อย่าให้เสียศีลข้อนี้นะจ๊ะ
ครับ